ครับ สวัสดีครับผม พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับวันอังคารที่12ครับเดือน10ครับปี64นะครับก่อนอื่นนะครับท่านเข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนและกดติดตามให้แอดครับแอดก็ขอบคุณครับมาณที่นี้ผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมช่องทางติดต่อนะครับผมแอดไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้ครับผมเข้าหลุดก็ขออภัยนะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมใครจับคู่ถูกก็แสดงความยินดีนะครับครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมมาดูครับ ของที่12ครับมีเลขอะไรบ้างครับผมอย่าลืมนะครับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ กดแจ้งเตือนกดติดตามครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม จะกลายเป็นแนวทางนะครับ ชุดเด่นชุดรองครับในตารางตรงนี้ครับผม เอาหลุดก็ขออภัยนะครับ ใครจับผู้ถูกก็ขอแสดงความยินดีก็คนที่ถูกรางวัลนะครับผม ถ่ายคลิปจะไม่ให้ท่านติดตามเคยนะครับ ชุด2ตัว3ตัว มาลองจับคู่ดูเอานะครับผม ครับ อย่าลืมนะครับช่องทางติดต่อนะครับผมแอดไลน์ก็สอบถามตรงนี้นะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม ลองเข้ามาสอบถามกันดูได้ครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทาง ครับไม่มีอะไรมากมายครับ ชุด2ตัวนะครับคาดว่าจะมานะครับ ชุด2ตัว3ตัวครับอยู่ในตารางครับผมลองจับคู่ดูเอานะครับ ครับ ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับท้ายคลิปนี้ท่านไม่ชอบชุดนี้จะให้นะครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยของธนาคารที่2ครับเดือน10ปี64ครับผมช่องทางติดต่อนะครับผมแอดไลน์ของสถานตรงนี้ครับ ให้เป็นแนวทางครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้นะครับผมสำหรับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ขออภัยครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ